ศรีบุญเรืองเมืองเกษตรพอเพียงนะครับโดยการจัดงานนั้นนะครับก็มีวัตถุประสงค์หลักๆจริงๆก็คือ 6 ประการนะครับก็ 1 ก็เพื่อสักการะนะครับศาลปู่ตาแสงนะครับซึ่งเป็นศาลหลักเมืองที่พี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองให้ความเคารพนับถือนะครับเพื่อขอพรนะครับกับ ปู่นะครับให้ลูกหลานชาวศรีบุญเรืองนะครับไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับประกอบอาชีพใดก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับคนศรีบุญเรืองนั่นเองนะครับ2นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวไปในตอนต้นก็คืออำเภอศรีบุญเรืองได้วางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาคนนะครับภายใต้โมเดลที่ว่าศรีบุญเรืองเมือง 4 ดีนะครับสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็อยู่ในระบบเศรษฐกิจที่ดีนะครับก็ต้องการที่จะขับเคลื่อน 4D นะครับในงานนี้เช่นกันนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่3นะครับก็เพื่อที่จะ จัดตลาดนะครับสำหรับจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับโดยเฉพาะอำเภอศรีบุญเรืองของเรานั้นนะครับมีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เด่นๆอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากคล้านะครับผลิตภัณฑ์จากผ้านะครับเรามีแบรนด์ดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชมพูแบรนด์นางรำมาไม่ต่ำกว่า15นางนะครับรวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า 2,000 นางรำเพราะฉะนั้นหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับถนนหน้าที่ว่าการอำเภอในวันที่ 1 มีนาคมนะครับก็จะเต็มไปด้วยนางรำนะครับเต็มไปหมดนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับในช่วงพิธีเปิดเราปรับการทำบุญตักบาตรซึ่งเดิมเนี่ยเราให้พี่น้องประชาชนเอาของมาใส่บาตรโดยเอาบาตรวางไว้นะครับแล้วก็ เดินไปใส่ซึ่งปีที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องจราจรหนาแน่นติดขัดปีนี้ก็เลยแก้ว่าเราจะทำพิธีสงฆ์นะครับให้เสร็จก่อนพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์เสร็จปุ๊บเราก็จะนิมนต์พระสงฆ์ออกมาบิณฑบาตเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองนะครับที่มาร่วมงานนางรำที่จะรอลำบวงสรวงก็จะเตรียมของมาใส่บาตรแถวก็จะยาวนะครับจะเป็นภาพที่สวยงามที่พระสงฆ์ออกบิณฑบาตกับพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองเป็น 3-4 พันคนพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นปีนี้ผมรับประกันได้เลยว่าการจัดงานมหกรรมของดีศรีบุญเรืองของเราตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 จะยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างไม่เคยมีปรากฏที่ใดในจังหวัดหนองบัวลำพูมาก่อนครับ
ฉะนั้นเราจะมีการย่อเมืองอำเภอศรีบุญเรืองทั้งเมืองเลยค่ะมาไว้ในบริเวณงานโดยในรูปแบบก็จะมีในเรื่องของหลักๆก็น่าจะเป็น3ส่วนก็คือส่วนแรกในส่วนของนิทรรศการ ที่ท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านท้องถิ่นซึ่งท่านจะได้นำเรียนต่อไปว่าคำว่านิทรรศการของดี14 อบทมีอะไรบ้างนะคะในส่วนของส่วนที่2ในส่วนของเวทีกลางแล้วก็การจัดแสดงสินค้าโอท็อปนะคะในฐานะตัวแทนคณะทำงานนะคะในส่วนของเวทีกลางเนี่ย ปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าทุกปี ยิ่งใหญ่ยังไงนะคะ ก็คือว่าเราจะมีการเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนนะคะ เช้าก็ด้วยเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จบที่เวลาประมาณ 22 นาฬิกานะคะ อันนี้แล้วแต่เวลายาว แล้วก็ในส่วนของกลางคืนนะคะ จะมีการประกวดสาวประเภท2นะคะแพ้ผ่านลูกหูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีรองชนะเลิศ มีรางวัลชมเชยเยอะแยะมากมายนะคะ วันนั้นก็มีแบรนด์หลายๆแบรนด์ชมพูแบรนด์แล้วก็ คารวะเทือกเขาเหล่าพอแบรนด์ขวัญตาซึ่งอาจจะมาร่วมนะคะ ท่านเข้าสู่ระดับประเทศระดับโลกแล้วนะคะซึ่งถ้าโอกาสดีเราอาจจะได้ชมในเรื่องของการแสดงแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ขวัญตานะคะ
อย่างแรกก็จะเป็นนิทรรศการแห้ง นิทรรศการแห้งก็คือนิทรรศการที่จะแสดงในป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ เริ่มตั้งแต่จะแสดงตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 6 นะคะ ซึ่งนิทรรศการแห้งเนี่ยจะดำเนินกิจกรรมอยู่ 6 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็คือจะสนับสนุน โครงการ ของอำเภอศรีบุญเรืองที่เป็นอำเภอ เมือง To Be ใช่ไหมคะค่ะอำเภอศรีบุญเรืองเมือง To Be Number One ซึ่งอำเภอศรีบุญเรืองเรา เป็นอำเภอหนึ่งซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศด้วยนะคะเป็นอำเภอ To Be Number One นะคะ ตรงนี้ก็จะมอบหมายให้กับทางโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร ซึ่งเป็นหลักในการจัดนิทรรศการจุดนี้นะคะ ส่วนใน นิทรรศการแห้งอันที่สองก็คือนิทรรศการศรีบุญเรืองเมือง 4D ซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายอำเภอศรีบุญเรืองที่จะขับเคลื่อนนะคะ การพัฒนาอำเภอศรีบุญเรืองไม่ใช่ขออภัยค่ะ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวใต้นะคะจัดกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ในวันที่ 14 ค่ะ ชื่อ นิทรรศการรักนี้นิรันดร์สัญญากันหน้าสีซึ่งตรงนี้ก็จะนำมาจัดแสดงในส่วนที่ 3 ส่วนกิจ
จาก พี่น้องจากอำเภอศรีบุญเรืองจาก จังหวัดเลยจากจังหวัดขอนแก่นนะครับมาหลายมาครับ ก็จะมาเที่ยวในเขตเรานะครับ คือปัญหาที่ตามมาคือปัญหา อาชญากรรมการลักทรัพย์นะครับลักทรัพย์ที่ส่วนมากก็รถจักรยานยนต์หายนะครับมีทุกปีนะครับ คือส่วนมากจะไปจอดที่ไหนจอดที่หลังที่ว่าการอำเภอที่มืดๆนะครับ ก็ ควรในวัน งานก็ควรประชาสัมพันธ์ให้เข้ามาจอด ข้างในตัวอำเภอนะครับรถจักรยานยนต์จอดในที่แคบนะครับ ส่วนรถยนต์นะส่วนรถยนต์ก็จอดที่สภ.ศรีบุญเรืองได้รถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับมี ที่จอดเยอะแยะนะครับจอดได้หลายร้อยคันนะครับ ถ้าจอดหลังอำเภอแล้วก็ หน้าแสงสว่าง ไม่มีนะไม่มีก็เสี่ยงจุดเสี่ยงต่อการรถหายนะครับ ส่วนภายในบริเวณงานนะฮะเราก็จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดู เวทีมีคอนเสิร์ตก็จัดเวทีคอนเสิร์ตก็เดินภายในบริเวณงานเพื่อป้องกัน การทำร้ายร่างกายนะครับ ช่วงที่นะครับตามถนนต่างๆนะครับเราก็มีมาตรการให้สายตรวจรถยนต์นะครับและตรวจรถยนต์เปิดไฟว่าบ้านนะเปิดไฟไซเรน ตี วงสุรา ที่นั่งดื่มอยู่ตามถนนตามอะไรนะครับก็ หรือส่งแขกกลับบ้าน ชาวบ้านที่ ไม่กล้ากลับบ้านนะวัยรุ่นเลยกลัววัยรุ่นจะทำร้ายเราก็จะมีรถสายตรวจ ให้ส่งกลับบ้านนะครับเพื่อป้องกันเหตุนะครับก็ ไม่อยากให้ศรีบุญเรืองเรามีเหตุ มีงานประจำปีมีการทำร้ายร่างกายเสียชีวิตนะครับออกข่าวออกไปมันก็เสียหายอำเภอของเรานะครับทางอำเภอทางสภ.ศรีบุญเรือง จะใช้มาตรการเด็ดขาดถ้ากลุ่มวัยรุ่นถ้าเมา น่าจะก่อเหตุเราจะเอา ไปอยู่ในที่ปลอดภัยที่สภ.ศรีบุญเรืองนะครับ
ไปกราบองค์นเรศวรที่ข้าไปหวนศรีบุญเรืองเมืองบังไฟ ไปเที่ยวโนนสังบังเกิดอุบลโนนยาวใหญ่ สากายหัวปอกเป็นแดงลายมีของฝากมากมายแซ่บถูกใจไม่ดูปลา มา กลางแผ่นดินอีสานอยู่นั้นยืนนานแต่การก่อนมา แม่ของกอดบ้านไทยเฮา ทุกภัยทุกเจ้า ทุกป่านา เหือนเดือละอันมักเลือเหือนตายขึ้นอาศัยละข้าวน้ำสามปลา ข้าวน้ำละข้าวน้ำสามปลา